พ่อ หวยงวดเนี้ยเป็นไงบ้าง กินหมูปะ แล้วแกคิดว่ายังไงล่ะ ก็ถามอยู่เนี่ยว่าถูกไหม นี่ใคร นี่พ่อแกเอง นั่นไงว่าแล้วบอกแล้วว่าต้องถูกงวดนี้ยังไงก็ต้องมา เองเห็นมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่สองคันหน้าบ้านเราหรือเปล่าล่ะ โห ถูกหวยจนซื้อรถได้สองคันเลยเหรอดูใส่เสื้อ ขี่เล่นพ่อยืมรถขี่เล่นนะ แกชอบก็ดีแล้ว เพราะแต่ก่อนอ่ะ มันเป็นรถเก๋ง หมดกัน หมดเลยหมดเลย ขายแดกเรียบ